ผักมาครับ หวยก็บ่ถูก เอาผักมาคือปี้น้อยแก๋ง
โอ้ มีแบบผักกูดด้วยเนาะ
ครับ ครับ
ไล่ ไล่ อันนั้นป๋าหยังนะ
ป๋าเก๋าครับ ป๋าเก๋า
โอ้ หัน เนาะ ได้กิ๋นของทะเลกั๋นเนี่ยจ่าเนี่ย ฝนตกฝนซี้ก็ตึงมาเตียวมาหากั๋นเนาะ
มาอยู่ครับ มาอยู่
เมาละแข่งปี้น้อยขนาดนั้น <laughs> อันนี้ก็น่าจะได้เป่าคาถาใส่หน่อยนี่นะ
ไอ้ยา น่ากลัวแท้
เอ้า ฝนตก
ผักกูดมางามครับปี้น้อย
ฝนตกผักกาดตอน ก็เลย เอาผักกูดมาก็เอาป๋าเมี่ยงมาของกา <laughs> นี่เป๋นป๋า นี่ป๋าเก๋าน่ะ
ครับผม ป๋าเก๋า
ซื้อเปิ้นมาก็ตกมาได้
เอาลูกตาดมาครับเนี่ย
โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
สุดยอด
เข้าห่ม เข้าห่มเนี่ยเต้
เออ มาเข้า เข้า ลืมจวนหอ จ่าตึงฮู้ใจ๋แต๊ๆ ฮู้จะได้ว่าปี้น้อยบ่ถูกหวย
ครับ
อะ บ่ซื้อบ่ถูกหวย บ่ได้ถูกก็ตึงได้กิ๋นเนาะ หมอกลาบจิ๊นนี่เนาะ
ได้
โอ้ย ขอบคุณจะนักจะหลาย มัน
อุตส่าห์เอาสอน เรายังไปหันอยู่หลังรถผมอยู่นะ
เออ ลาบเนาะ
ครับ ลาบครับ โอ้ ลาบ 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 ลาบมะม่วงนะครับ
เออ จะได้ก็ได้กิ๋นลาบนะจ๊ะเนาะ ซื้อจิ๊นมา บ่ติ้วเหล้ามาตวยนี้ ฝนตกเขาซี้นี่
ยังจะหื้อผมซื้อมาอยู่ครับ จิ๊นป๋านะครับ จิ๊นกับผม ป๋ากับผม เหล้าครับ แต่ก็ใจเย็นนะครับ
อ้าว เดี๋ยวปี้น้อยจะลาบมันกิ๋นลำๆ แก้ช้ำใจ๋ <laughs> มันตึงหมาน หมาน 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 ปี้น้อยเอาเครื่องใน วันนี้เครื่องในลวกครับ นี่ เอาลวกสุกๆ ครับ ฝนตกผักกาดตอนเลยครับวันนี้ โอ้ย ถ้ามาร้านปี้น้อย อำเภอสัตหีบนี่ ปี้น้อยมีลวกเครื่องใน แป๋งน้ำจิ้มลำๆ ด้วยนะครับ เดี๋ยวปี้น้อยจะเอาไปลวก อันนี้เป๋น 30 กีบ โอ้ เหมาะขนาด ปี้น้อยปะแหล่ง ปะงัวกิ๋นหญ้าแล้วครับ ปี้น้อยไปเซาะตระเวนถามเปิ้นต๋ามกาดแล้วครับเนาะ ปะเขียงจิ๊นแบบบ้านๆ เฮาแล้วครับ เปิ้นฆ่าเองครับ ในอำเภอสัตหีบ ไปถามแถวบ้านฉางปู้นครับ เดี๋ยวอันนี้ปี้น้อยจะไปลวกครับ ลวกสุกเหียหน่อย 30 กีบ จะจุก่อนี่ ตับเหมาะขนาดเนาะ โอ้ กิ๋นสุกเอาเต๊อะเนาะ ได้หมดถ้าสดชื่น ปี้น้อยลวกสะดุ้งหมากหวานเนี่ยเหมาะจ้าเอ้ย
ตับเหมาะอยู่นะ
นี่ ครับ เฮากลัวมันบ่สดแต๊เนี่ย
ครับ
ลวกสุกน้อยๆ เนาะ
ครับ
หมอกสะดุ้งพยาธิเนี่ยกะ <laughs> โอ้ ไปกิ๋นดิบกิ๋นแดงหื้อกิ๋น สุกพ่องดิบพ่องเนาะ
ครับ
จ่าเปิ้นเอาแผวอัน ผักกูดนะครับ มาหื้อดู พอผักกูดงามขนาดดู
เดี๋ยวว่าจะแก๋งวันนี้ครับ
บ่แก๋งอะ หันจิ๊นแล้วมันขึ้นมาทันทีเลย หันผักกูดแล้วเหงาก็ง่อม
ตึงไปฮับไปเนี่ย
แต่เหมือนนานเนี่ยกั๋นลำเนาะ วันพูกวันนั้นเด้อ จ่าบ่ได้กิ๋นนะ แก๋งผักกูดนะ
เลย
กิ๋นจิ๊นกับป้อกั๋นเนาะ
วันเสาร์มาได้อยู่ก้า
โอ้ ได้ครับ ได้ครับ พูกปอเดียะ อันแป๋งห้องน้ำปอเดียะ
โกนปูน โอ้ย
จะเข้าห้องน้ำเป๋นคนแรกไง มันพูกห้องน้ำแล้วแล้ว อันนี้จิ๊นมันครับ เอาเอ็นมันออกดีๆ จิ๊นก็จะเหมาะอยู่ครับ งาม เนี่ยลาบเนี่ยซาตึ้มจะขี้คร้านซักหน่อย จ่าติ้วมามันๆ ได้จ่าเนอะ
หวยบ่ถูกแหแน่
แป๋งหน้าหม่องกั๋นหมด แป๋งหน้าหม่องกั๋นแหมหมด
งวดหน้ายังมีครับ ปี้น้อย งวดหน้ายังมีอยู่
โอ้ สู้ต่อไปกับทาเคชิ ใส่เกลือไปหื้อหน้อยครับ เดี๋ยวเฮาน้ำพริกเฮาจะไปใส่เนาะ ปรุงเฮาปุ๊บต้องใส่ มีพริกลาบไปหน้อยแล้วก็ใส่ปรุงกับชูรสเต้านั้นละครับ ชูรสกับเกลือ โอ้ ลาบปากทำแล้ว หมานแต๊ หมานว่าเขียงแก่นนี่ เปิงบนมันเปิงปู๋จามันแต๊เนาะ บ่ถูกหวยก็ได้กิ๋นครับ แป๋งหน้าหม่องใส ปอดีจ่าติ้วจิ๊นติ้วป๋ามาหื้อปอดีครับ <laughs> หมานแต๊ โอ้ รอบนี้บ่ได้กิ๋นปลาหมึกด้วยจ่าเนาะ
ฝนตกอยู่ครับปี้น้อย
ฝนมันตกนะ
ครับ
ถ้าฝนตกป๋าบ่กิ๋นเบ็ดกะ
ครับ หมึกมันโยม
ติ้วมาจะนี่ปี้น้อยตึ้มขี้คร้านจักหน่อย <laughs> อ่ะ ปอ ปอละ เคี้ยวเต็มปาก ม่อมแม่ม ม่อมแม่ม มาบลืนเลย บึ๊บเลย ผักไผ่หอมด่วนของปี้น้อยก็เริ่มขึ้นเริ่มแมนนะครับ ปลูกมาใหม่ๆ นะครับ เก็บได้แล้วครับ ผักไผ่หอมด่วน ผักป้อมใบหอมครับ ผักป้อมใบหอมครับ
โอ้ น้ำเดือดขนาดของ พี่น้อยลวกครับ
เดี๋ยวปี้น้อยลวก ไฟมันเดือดโบ๊ะๆ อยู่ฮะ อ่ะ ใส่ อันนี้เป๋นเอ็นเป๋นอย่างมันครับ เนี่ยลวกก่อน วันนี้ปี้น้อยเอาตับ เอาอันนี้ ไอ้ผ้าขี้ริ้วมาลวกครับ เฮาบ่ฮู้ว่ามันสดบ่สดนะครับเนาะ บ่ต้องเสียดายนะครับ บางคนว่า โอ้ย เอาตับ เอาอันนี้ไปลวก เสียดาย เสียของหมด เฮาบ่ได้หันกับต๋าว่าเปิ้นนั่น มันสดใหม่นะครับเนาะ มันลวก มันสุกครับ มันสะดุ้ง เปลี่ยนสีก็ปอครับ อ่ะ พริกลาบปี้น้อยพร้อมแล้วครับ ถุง 100 ก็มี ถุง 200 ก็มี ทักได้ ทักสั่งได้ในข้อความเพจครับ จิ้นกับลาบแล้ว
ขออนุญาตครับ
พริกลาบพริกแกง โอ้ เปลี่ยนยี่ห้อแหมแล้ว อันนี้มันเลี่ยงกะละมัง <laughs> มันก็จะโอะจะโอะเลยนี่ มักขนาดจัง โอ้ เด้งดึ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 งเลยเนาะ
ไหนๆ ลองจิ้มดูนะ
เด็ด
สุดยอดครับ
มา พร้อมแล้ว พริกลาบก็พร้อมแล้ว ปรุงรสกั๋นเลยครับ มีพริกลาบปี้น้อยครับ ใส่กับชูรสครับ เติมกับเกลือนะครับเนาะ ตะกี้ปี้น้อยลาบไปแล้ว พริกลาบครับ ใส่ไปเลย หอมครับ พริกลาบปี้น้อย ใส่ยำก็ได้ ยำกบ ยำไก่ ได้หมดครับ คน อันนี้จวกดีใส่ ดีใส่เลย ขมต๋ายมาเอาเรื่องเนาะจาเนาะ
ครับ ได้ครับ
โอ้ย ใส่ขมๆ ครับ มา ปี้น้องครับ อ่ะ พอก่อน เดี๋ยวเครื่องในใส่ไม่ลูน คนนี่เหียก่อน วันนั้นมากิ๋นลาบป๋านี่ ลำไปลำบัด เด็ดขนาดลาบป๋ายี่สกตะวานี่มันได้แน่ จาดักปิ้งว่ะ
อ๋อ รุ่นหวยครับ
รุ่นหวย ตึงบ่ถูกกับเปิ้นจักเตื้อจา
ต้องมีสักวันครับพี่น้อง
ก่ำลัง <laughs> คาดหวัง
มันต้องมีหวังนะครับ
อ่ะ คนเรียบร้อยกับเครื่องในครับ เครื่องในหลาย เอาไว้แกล้มเหล้าพ่อง นะ จะซื้อมาจัดเต็มเลย
ครับ
เดี๋ยวแป๋งน้ำจิ้มพริกลาบ ขมๆ คนลาบคนซ่านี่ตึงบ่ขี้คร้านครับ ใส่ยำไก่ก็ลำนะครับ ยำกบก็เหมาะครับ ยำป๋าแห้งหยังได้หมด ยำป๋าทูเก็บทูเข่งก็ลำนะครับ พริกลาบปี่น้อยลองไปเยียะผ่อเลยครับเด้อ ทักได้สั่งได้ครับ มีแอดมินรับออเดอร์ มีแอดมินจัดส่งหื้อครับ ถุง 100 ก็มี ถุง 200 ก็มี ทักอินบ็อกซ์ข้อความเพจกับข้าวเหนือทำง่ายๆ ได้เลยครับ แอดมินก็จัดงามนะ
จะได้ไว
ได้ตี้แล้วครับ เหมาะขนาดครับปี้น้องครับ ขมขนาด เดี๋ยวตักใส่ถ้วยอาจารย์เขาครับ เรียบร้อยครับ ลาบจิ๊นครับปี้น้องครับ บ่ถูกหวยก็กิ๋นได้ครับ จ๋าเปิ้นเอาจิ๊นมาครับ สวัสดีครับ <laughs> อันนี้เป๋นบะหลิดไหม้ครับ บ่ต้องเผาครับ ตัดดีกรอบดีครับ อันนี้ก็ผักลาบครับ ครับ นี่ จ๋าเปิ้นจัดสรรมาอย่างดีเลยครับ มัน มัน <laughs> มามันๆ เลยครับจ๋าเนอะ โอ้ เหมาะขนาดครับ ขอบคุณตี้ติดตามครับ ขอบคุณตี้กดไลก์กดแชร์ครับ มากิ๋นตวยกั๋นเลยครับเด้อ ทักได้สั่งได้ครับ พริกลาบ พริกแก๋ง พริกข่า พริกแก๋งฮังเล พริกน้ำเงี้ยว ปี้น้อยทักอินบ็อกซ์ในข้อความเพจมาได้เลยครับ แล้วปะกั๋นคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ มาครับ มากิ๋นตวยกั๋นครับ หน่อผักกับเนาะ อันนี้แก๋งอบไก่ครับ
ครับ
พอดีเก็บไว้หื้อปี้จาเปิ้นเนาะ
เปิ้นมากิ๋นแก๋งอบไก่นะครับ
หันโพดลำขนาดนี้อะ
ครับ ครับ โอ้ แม่นครับ
เด็ดก่อ เด็ดก่อ
สุดยอดครับ เผ็ดหม้อครับ
มาเด้อครับ มากิ๋นแลงตวยกั๋นครับ ลาบขมๆ เหรอครับเนาะ
ครับ
มา เอาสักแก้วกา สักแก้วกา โอ้ มัน มัน มัน
มันครับ
อ่ะ เจิญ
ครับผม
ยกเหล้างามเหียปี้จา คุณลิ้นอดเนาะ คุณลิ้นมาไปบ้านมาต้มไปเดียวครับ
เดี๋ยวเปิ้นก็มาละก้าครับ
น่าจะ 2-3 วันมั้งครับ
ครับ ครับ
อบไก่
ครับ
อันนี้บ่ได้เหลือนะครับ อันนี้แบ่งไว้หื้อปี้จาเปิ้นนะครับ
เปิ้นมากิ๋นได้เยอะเนาะ ตัดเยอะเนาะ
อาจารย์ตักมาเสร็จเรียบร้อย
สวัสดีครับ
ครับ เป๋นไงพ่องอบไก่
สุดยอดครับ
ถ้าจามมาต้องได้กิ๋นเนาะ
ลาบจิ๊นครับ ตี้บ่ได้กิ๋นนี่ลาบจิ๊นครับ
อี้กา จิ๊นกะเตียวมา ป๋ากะเตียวมา ยังถามหาเหล้าเปิ้นอยู่นี่เนาะ ไหวเนาะ
แม่นอยู่ครับ
ใจ้ ฝน
หมดตึงบ่ออกใจ๋จะซื้อเหล้าผมกับแล้วครับ
ฝนมันตก มันไปไหนบ่ได้ <laughs> วันนี้พักกันตอนน่ะ ฝนตกเลยจ้า
รับบทอยู่เนาะ
มายก ยก อ้าว ยกกากา
ครับผม
มัน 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 มา มัน มันนะจ๊ะเนาะ วันพุธ วันเสาร์เนาะ หยุดราชการ
ครับ
มาจ่วยเปิ้นนั้นแป๋งห้องน้ำ
วันปูน
เออ เดี๋ยวจะหื้อเข้าห้องน้ำเป๋นคนแรกไง ก็รับปากแล้วไง
อันนั้นหมอ
แล้วปะกั๋นคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไอ้กะ ตึงลำก็ลาบก็ซ่า ตึงมีหมดเนาะ
แม่นอยู่ครับ
อันนี้ขนาดบ่ถูกหวยนะ ถ้าถูกหวยบ่ได้พุ้นนะ
แม่นครับ วงใหญ่เลยนี่กั๋นนะ เข้าใจ๋ถูกแค่นั้น รอบหน้านะ
เออ ตึงบ่เกยถูกกับเปิ้นจักเตื้อ ซื้อกู้งวดอะ 15 ใบ 15 ใบ งวดนี้ 15 บ่เข้าสักตั๋ว
หกเลขนี่ต้องมีสักเลขครับ
สัก เออ มีอยู่ ตังหน้าพ่อง ตังหลังพ่อง ไอ้สามตั๋วนี่ตึงบ่มีสักตั๋ว
เลขอะไร